สวัสดีจ้าหญิง มื้อนี้ฉันสิพาพวกเธอไปถ้ำในอำเภอท่าคันโทนี่หลายอีหลีหญิง จักว่าถ้ำหยังแหน่ฉันนับบ่ถ้วน ภูเขาก็ต้องมีถ้ำเนาะ มื้อนี้เราสิไปวัดถ้ำไทรทองจ้ะ เราก็ออกเดินทางจากสำนักงานเทศบาลเลย มื้อนี้เพื่อนร่วมทางเราก็จะมีท่านสท.พงษ์พันธ์เนาะ แล้วก็คุณแม่ดอกรักเหมือนเดิมจ้า เราสิขึ้นไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเทศบาลของอำเภอท่าคันโทเนาะ เราก็เดินทางมาฮอดบ้านภูหัง เราก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลย เนื่องจากเทศบาลเพิ่นสิจัดบุญบั้งไฟเนาะ ก็เลยเป็นการมาบอกมากล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านประจำเมืองว่า ลูกหลานสิจุดบั้งไฟเด้อ อย่าให้บั้งไฟเข้ามาตกในบ้านในเมืองถืกคนเด้อ จั่งซี้นะ เพิ่นก็เฮ็ดทุกปีเนาะ ซึ่งมันเป็นความเชื่อที่หญิง มันก็สร้างความอุ่นใจหรือสร้างความสบายใจให้คนที่สิจัดงานเนาะ นี่เราก็เลี้ยวขวามาอีก จริงๆแล้วฉันบ่รู้จักดอกว่าเพิ่นสิพามาหม้องใด แต่ว่าในเวิ้งนี่น่ะมันเป็นเวิ้งของภูเขาเลยเธอ วัดนี่สิอยู่ในเวิ้งของภูเขาอ้อมรอบนี่เลย ธรรมชาตินี่สุดยอด นี่เราก็จะเลี้ยวขวามาวัดถ้ำไทรทอง ถนนเส้นนี้เป็นถนนเลี้ยวไปเบิ่งข้างหน้า คือจั่งเราสิขึ้นไปเทิงภู คือจั่งเราสิขี่เข้าไปในภูนี่แหละหญิง งามงามต้นไม้เขียวดีคัก นี่เราก็มา เราก็ขี่เข้ามาในนี้ วัดนี้เป็นวัดของพระอาจารย์บุญรอดบ่ เพิ่นมาบุกเบิกเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างไว้อยู่นี่ ซึ่งมันเป็นถ้ำ แต่ก่อนท่านสท.เพิ่นเว้าให้ฟังว่า พระอาจารย์บุญรอดนี่เพิ่นสิอยู่ในถ้ำ เป็นถ้ำ เพิ่นสินั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่นี่ล่ะ แล้วก็เป็นการดูแลหรือพัฒนาร่วมกันกับชุมชนเนาะ ส่งเสริมการปลูกพืชเกษตรนู่นนี่นั่น ให้สร้างอาชีพสร้างรายได้อยู่นี่เนาะ ซึ่งเป็นวัดที่จดทะเบียนถูกต้องเลยเด้อเธอนี่ ทุกสิ่งอย่างถูกต้องเบิด ถนนขึ้นมา ถนนก็สิชันจักหน่อยอยู่หญิง ถามว่าฉันย้านบ่ ฉันย้านอยู่ ฉันก็พยายามบ่สนใจเรื่องถนนเนาะ ขาขึ้นนี่บ่ปานใดดอกหญิง แต่ขาลงนี่ติ แต่ว่ามื้อนี้ฉันลงอีกทางหนึ่งเนาะ ฉันไปลงนำรถ จริงๆฉันมาวัดนี้เป็นเทื่อที่สองนี่ล่ะ เทื่อแรกฉันก็มากับเพิ่นนั่นล่ะ มากับท่านสท.นั่นล่ะ เพิ่นพามาไหว้เนาะ เจ้าอาวาสอยู่นี่ ร่มรื่นสงบหญิง เย็น เพิ่นบอกว่าน้ำอยู่นี่นี่ไหลลงมาแต่ภูนี่มีใช้ตลอดปี น้ำบ่อืดหญิง น้ำเย็นสบาย นี่เราก็ขี่ขึ้นมาเลย มันสิวนจักหน่อยเด้หญิง วน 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 วนเขาขึ้นมาเนาะ แต่ว่าธรรมชาตินี่ฉันบอกเลยว่า สวยงาม ร่มเย็นแฮง เย็น พวกเธอเคยเป็นบ่แบบว่าไปอยู่วัดใด มันถึงว่าเฮาไปวัดใดจั่งซี้ เฮาไปวัดใดที่มีต้นไม้ร่มรื่นนี่ เฮารู้สึกอยากบวชจั่งซี้แหม ฉันนี่คือรู้สึกแบบนั้น ไปวัดใดที่มันงามๆหรือสงบนี่ฉันรู้สึกอยากบวช แต่ฉันบ่รู้ดอกว่าฉันสิบวชได้บ่แต่ว่า เอาคันมาบวชวัดนี้คือสิสงบดีแท้นะ อันนี้ไปยามกลางเว็นเดะ แต่ฉันตัดภาพคิดไปถ้าห่าฉันอยู่นี่ยามมื้อคืนฉันบวชบ่ได้จ้า ฉันบวชบ่ได้แน่นอนจ้า ฉันย้าน จักผีบ่ผีบ่มีมีบ่มีอิหยังฉันก็บ่รู้ล่ะแต่ว่า ฉันบวชบ่ได้ดอก ฉันย้าน <laughs> แต่ว่าก็คันมายามกลางเว็นนี่รู้สึกว่าโอ๊ยอยากบวชอยู่นี่เราก็ขึ้นมาเลยบาดนี้ ขึ้นมาเราก็จะเห็นเจดีย์ของพระอาจารย์บุญรอดบักใหญ่ อยู่ทางนี้เลยนี่เพิ่นกำลังบูรณะอยู่ ก็สิมีปูนมีทรายกองอยู่นี่ล่ะเนาะ นี่เห็นบ่ นี่ก็สิมีเขาเอิ้นวิหารเขาเอิ้นอิหยังเขาเอิ้น ศาลาบ่จั่งใด นี่ทางนี้ทางลงไปก็สิมีเป็นทางลงไปถ้ำอีกทางหนึ่งทางพู้น พวกฉันเดี๋ยวฉันสิพาพวกเธอลงไปเบิ่งอยู่ พวกฉันก็เข้ามานี่เลยเพื่อไปนมัสการพระอาจารย์เนาะ นี่เบิ่งฉันให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆร่มรื่นอีหลีหญิงฉันบอกเลย ทางขึ้นมาก็ร่มรื่น ท่าคันโทนี่มีหยังน่าสนใจหลายอีหลีฉันยอมรับอีหลีแต่นี่ฉันไปทันได้เบิดอยู่จ้ะ ก็ขออาศัยมานำเพิ่นนี่บัดนี้ท่านสทก็พาขึ้นมาไหว้อยู่เจดีย์ของพระอาจารย์นี่ล่ะพระอาจารย์บุญรอดเนาะ ฉันจื่อนั่นเพิ่นบ่ได้นามสกุลบ่เขาเอิ้นว่าจั่งใด นี่เพิ่นก็พาย่างขึ้นมา เขาเจ้ากำลังซ่อมแซมอยู่หญิง เครื่องมือช่างเครื่องมือหยังก็อยู่ในหั้นล่ะ นี่พวกฉันก็ขึ้นตามเพิ่นขึ้นไปเลยเนาะ ขึ้นไปมันจะมีเศษฝุ่นเศษหยังแหละแต่ว่าก็อยากขึ้นไปเนาะ ตามเพิ่นขึ้นไปเลยจ้ะขึ้นมาทางเทิงก็จะมี เครื่องอัฐบริขารเพิ่นเนาะก็สิมีรูปปั้นของพระอาจารย์บุญรอดนี่ล่ะสิมีอัฐิธาตุอัฐิธาตุเนาะของเพิ่นเพิ่นสิใส่ตู้ไว้ดีดีบัดนี้ฉันสิพาพวกเธอลงไปเบิ่งทางลงไปถ้ำบัดนี้หญิงเฮาก็ย่างมาอีกฝั่งหนึ่งของกุฏิเพิ่นของกุฏิเจ้าอาวาสนี่แหละเนาะนี่มันสิเป็นทางย่างลงมาตรงนี้ตรงนี้มันสิย่างสำบายอยู่หญิงตอนแรกๆนะเพราะว่ามันเป็นทางที่เขาเจ้าลาดปูนไว้ นี่ ฉันสิพาพวกเธอย่างลงไปเบิ่ง ตรงนี้แต่ก่อนฉันบ่มั่นใจว่ามันเพิ่นจะเฮ็ดไว้แบบนี้บ่มันน่าจะเป็นขั้นที่เพิ่นเฮ็ดเป็นหินเป็นหยังไว้ให้ย่างเนาะที่เพิ่นผู้เพิ่นมาบุกเบิกเนาะหลวงปู่เนาะ นี่แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นสิลาดเป็นพื้นแบบนี้ล่ะเราจะค่อยๆย่างลงไป ไผใส่เกิบส้นสูงมานี่ฉันบอกเลยว่าเกิบขาดเด้อจ้าแม่ดอกรักก็ขาดจ้ะ นี่ เฮาย่างลงมาแต่ฉันนี่ผ้าใบเลยจ้ะฉันรู้ว่าฉันสิมาฉันใส่ผ้าใบจ้ะเพราะว่าฉันพร้อมเดะ มันสิเป็นทางลาดลงมาจั่งซี้ล่ะบ่ได้เป็นขั้นแต่ว่าบ่ได้ย่างยากมีราวให้จับนำเนาะย่างลงมาเรื่อยๆนี่มันจะมีถ้ำอยู่ข้างๆมีถ้ำมีโขดหินมีซอกหินมีหยังให้เบิ่งเด้หญิง เย็นบ่ให้เว้าเลยเย็นคัก เย็นสบายอีหลี นี่ฉันก็สิค่อยๆย่างลงมาจั่งซี้ล่ะ มันสิเป็นทางย่างมาข้างๆทางก็จะมีต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ฉันว่าเป็นร้อยปีอยู่ดอก ใหญ่อีหลี เราค่อยๆย่างลงมานี่ล่ะข้างล่างก็จะมีโรงครัวเพิ่นอยู่หั้นแล้วก็สิมี ถ้ำเนาะ ถ้ำ แล้วก็สิมีทางน้ำไหลที่เพิ่น คือจั่งเป็นทางปล่อยน้ำอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ ฉันอธิบายบ่ถูก นี่ มาตรงนี้มันสิยากจักหน่อย แต่เพิ่นก็จะมีขั้นบันไดให้ย่างเนาะ เฮาก็ย่างลงไป นี่ล่ะ ย่างลงไปเรื่อยๆ เด้หญิง ฮากไม้ฮากหยังก็สิแบบโยงลงมาตรงนี้ล่ะ ค่อยๆ ย่างลงไป แต่ว่ามันมีราวจับอยู่ เฮาก็ย่างง่ายสำบาย พุ้น พวกเธอเห็นบ่ข้างล่างพุ้น เป็นลานขาวๆ ข้างล่างพุ้น ฉันว่า โอ้ย จั่งใดเพิ่นจั่งใดมาเฮ็ดได้ เพิ่นจั่งใดมาหาพ้อซั้นเดะ เป็นตางึดตางอบ่ พุ้นน่ะ เธอเบิ่ง เธอเบิ่งต้นนี้หญิง เธอเบิ่งต้นนี้ เป็นตางึดบ่ ต้นบักใหญ่ ฉันถามเพิ่นมาว่าต้นอิหยังน้อ เพิ่นตอบฉันอยู่ ฉันลืม นี่ล่ะ อิแม่ป้าลืมเนาะหญิง ฉันความจำสั้นอีหลี ต้นใหญ่ต้นสูงอีหลีหญิง พุ้นน่ะ เหลียวขึ้นไปจนสุดพุ้น ใหญ่คัก พุ้นเห็นบ่ ตรงนั้น ใต้ฮากไม้ตรงนั้น แต่ก่อนนี่มีพระอยู่ตรงนั้นเด้ มันสิมีพระพักอยู่ตรงนั้นล่ะ เพิ่นสิเอิ้นกุฏิ หรือเพิ่นเอิ้นปรากฏหยังก็บ่รู้ พุ้นแม่ดอกรักลาวก็ย่างไป ฉันก็ย่างนำก้นลาวลงไปนี่ล่ะจ้า ลาวว่าไปไหว้พระ ไปไหว้พระ ลาวว่า ฉันก็ว่าโอเค โอเค เฮาก็ย่างนำก้นสองพี่น้องลงมานี่ล่ะจ้า นี่ เพิ่นก็ค่อยๆ ย่องลงมาเด้ เกิบเพิ่นขาดเด้อจ้านั่นน่ะ น่าสงสารเพิ่นอยู่ นี่ ออกมาตรงนี้ก็เป็นลานโล่งเลยหญิง นี่ ตรงนี้เป็นโรงครัวเนาะ หม่องเพิ่นฉันข้าวน่าจะอยู่นี่ ฉันคิดว่าเด้ พุ้นน่ะ คิดเอาพุ้นเด้ ตรงนี้จะเป็นลานกว้าง ฉันสิให้เบิ่งถ้ำ เบิ่งเวิ้งถ้ำเนี่ย หินแบบชะโงกหินออกมาแบบไกล แล้วก็เย็น เข้าไปในหั้นนี่เย็นแฮงหญิง เย็นแล้วก็ใหญ่อลังการ ฉันบ่เคยเห็น ฉันละงึด พวกเธอเข้าใจคำว่างึดบ่ งึดง้อนั่นแหม เพิ่นจั่งใดมาหาพ้อ เพิ่นจั่งใดมาเห็นมาสร้างขึ้นมานี่ ในนี่โล่งเย็นแฮงหญิง เย็นถ้ำบักใหญ่พุ้น เข้าไปในพุ้น พุ้นแม่ดอกรักก็จกโทรศัพท์มาจ้า ถ่ายรูปจ้า พุ้น ฉันสิให้เบิ่งบริเวณรอบๆ เวิ้งนี่ขี้ดินบ่มีพอเม็ดหญิง สะอาดคัก ขนาดเกิบบ่ใส่นี่ เฮาเหยียบไปนี่ มื่นแบบบ่มีขี้ดินเลยแหละ พุ้นน่ะ ร่มรื่นพุ้น เฮาย่างลงมาแต่เทิงพุ้นล่ะพุ้น นี่ บัดนี้ทางออกก็จะมีถ้ำตรงนี้หม่องหนึ่งนี่ รถตู้ก็ลงมาถ่าพวกฉันอยู่นี่ล่ะ ตรงนี้ก็เป็นถ้ำที่พระเพิ่นอยู่คือกันหญิงนี่ เข้าไปในหั้น เป็นถ้ำ เป็นชะโงกหินพุ้นน่ะ งามหญิง มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันเคยมา